วันนี้นะคะเราจะนำพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสาวไทยคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มนิษฐกานต์ สาธรนะคะ เธอเป็นสาวสวยที่มีความสามารถหลากหลายรอบด้านเลยค่ะ วันนี้เธอมาแบ่งปันชีวิตการเป็นตำรวจในอเมริกาในย่านสุดโหดนะคะ นั่นก็คือเมืองชิคาโกนั่นเองค่ะ
ตอนแรกกะว่าจะมาเรียนภาษาเฉยๆ
สัมภาษณ์สาวใต้ค่ะ จากเวทีนางสาวไทยสู่ตำรวจย่านสุดโหดใน USA ค่ะ เป็นมายังไงนะคะ ไปฟังเรื่องราวเธอกันค่ะ ซึ่งที่มานี้นะคะมาจากช่อง YouTube ของ มอสซาร่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ช่องนี้นะคะเขามักจะลงคอนเทนต์หลากหลายนะคะ ของคนไทยและคนอเมริกันที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ คุณแหม่มหรือคุณณัฐการสาธรนะคะ แต่เดิมเลยประวัติของเธอนะคะ เธอเป็นสาวงามดาวคณะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็เคยผ่านเวทีการประกวดนางสาวไทยมาก่อนด้วยนะคะ โดยเธอเปิดใจค่ะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วตั้งใจจะมาเรียนภาษาค่ะ แต่ว่ากลายไปเป็นตำรวจซะอย่างนั้นนะคะ แถมทำงานในโซน South Side นะคะ ย่านสุดอันตรายในเมืองชิคาโก แล้วอะไรมันเป็นเหตุให้สาวใต้คนนี้อยากจะเป็นตำรวจอเมริกาค่ะ คุณมอสเจ้าของช่องเนี่ยก็เข้าไปสัมภาษณ์เธอนะคะ ซึ่งเธอคนนี้นะคะ คุณแหม่มเนี่ยค่ะ ที่เป็นตำรวจเนี่ยนะคะ ตอนที่กำลังถูกสัมภาษณ์นี่ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ อยู่ในชุดนอกเครื่องแบบค่ะ กำลังช่วยชมรมคนไทยที่อยู่ในชิคาโกนะคะ เธอก็เล่าค่ะบอกว่าเธอเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ทำงานเป็นตำรวจมา หก ปีแล้ว แล้วชีวิตของเธอเนี่ยก็นับว่าพลิกผันน่าสนใจทีเดียวค่ะ เพราะก่อนจะเป็นตำรวจเป็นนางงามมาก่อนค่ะ คุณผู้ชม ฟังไม่ผิดนะคะว่าเป็นนางงามเมื่อกี้นี้เกริ่นเอาไว้แล้วนะว่าเป็นดาวคณะนะที่เกษตรศาสตร์นะคะ ก็คือสวยมาตั้งแต่เกิดสวยมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยล่ะ แล้วเวทีที่เธอได้รางวัลเนี่ยนะคะ เวทีแรกเนี่ยก็คือ Represent Thailand นะคะ เวที Miss Tourism Queen International ปี สองพันห้า ค่ะ แล้วถัดมาพอปี สองพันเก้า ก็เข้าประกวดนางสาวไทยค่ะ ได้รางวัลด้วยคุณผู้ชมเป็น Miss Think Positive นะคะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆนะ ที่สาวสวยจากบ้านเราเนี่ย โอ้โห มากความสามารถแล้วพลิกผันจากเวทีนางงาม กลายไปเป็นตำรวจนะคะ ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งคุณมอสเนี่ยก็ถามว่าเอาแล้วมันเป็นมายังไงอะถึงได้มาเป็นตำรวจได้ จะบอกว่าตอนแรกเนี่ย กะว่าจะมาเรียนภาษาเฉยๆ เพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยทำร้านอาหารค่ะ ทำไปทำมามันมีโอกาสดี อ้าวเขาเปิดให้ลองสอบ ก็เลยสมัครเข้าไปสอบดู ซึ่งคุณมอสค่ะ เธอก็ถามว่าแล้วกลัวไหม เพราะว่ามาย่านเนี้ยมันขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดเลยนะในอเมริกา คุณแหม่มค่ะก็บอกว่าก็ตอนที่ตัดสินใจอ่ะไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลยนะว่าจะไปอยู่ที่ไหนยังไงอ้าวตอนนั้นมันยังเพิ่งสอบอยู่ก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองจะสอบได้หรือเปล่าเนาะแต่ก็คิดว่ามันมีความท้าทายดี ซึ่งงานของเธอเนี่ยต้องบอกว่ามันทรหดเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้ชายเลยนะคุณผู้ชมพอได้ไปทำจริงๆแล้วเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกันจากเพศชายเลย คือการฝึกที่ได้รับมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฝึกถูกสเปรย์พริกไทยฉีดเข้าหน้าเนี่ยเออแล้วก็ทั้งแสบทั้งร้อนนะ แล้วก็ยังจะต้องแบบไปฝึกฝนเรื่องอื่นๆต่อไปในขณะที่ว่าสเปรย์พริกไทยมันก็ยังแบบอยู่ในลูกตาเนี่ยนะคะ มีเรื่องของศิลปะการป้องกันตัว การจู่โจมนะคะต่างๆเนี่ยทำทั้งงานที่จะต้องขับรถลาดตระเวนตรวจดูความเรียบร้อยในพื้นที่ต่างๆ ที่มันเป็นโซนอันตรายนะคะ แล้วก็เจอเหตุตื่นเต้นหลายอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องของการขโมยรถ แล้วก็มีเหตุสู้รบกันด้วยในบางครั้งนะคะ แรกๆเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้น เออ เพราะในชิคาโกเนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเป็นเรื่องชินแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ แม้ว่าหลายครั้งเนี่ยจะได้ประกบกับ partner นะ แต่ว่าหลายครั้งเธอก็ต้องฉายเดี่ยวในเวลาค่ำคืน ซึ่งเป็นย่านอันตรายค่ะ โดยเธอบอกว่าพื้นที่ที่มันลงเนี่ย มันเลือกปฏิบัติไม่ได้หรอกว่าจะไปชิคาโกหรือว่าจะไปเมืองอื่นๆอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าทางหน่วยงานเขาคัดเลือกแล้วก็ส่งมาเราอ่ะไม่มีสิทธิ์เลือก ครั้งแรกที่ต้องรู้เนี่ย ว่าจะต้องมาชิคาโกตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอเวลาทำงานไปแล้วก็รู้ว่าเออมันก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีนั่นแหละก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการสื่อสาร ปรับความเข้าใจกัน พอเข้าใจเขาแล้วเนี่ยโดยรวมแล้วทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันจะมีบางกลุ่มที่เราอ่ะต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษหน่อย ซึ่งคุณแหม่มค่ะเปิดเผยว่าเหตุที่เกิดซ้ำๆนะในเมืองชิคาโกที่เกิดบ่อยมาก คือการขโมยรถค่ะ ส่วนยี่ห้อที่เป็นที่นิยมของเหล่ามิจฉาชีพก็คือเกียร์กับฮุนไดนั่นเอง เพราะว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันแฮกง่ายเลย มันแบบขับออกไปได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสองอันนี้นะก็เป็นรถของเกาหลีทั้งคู่แหละ ส่วนรายได้นะคะ เธอเปิดเผยรายได้ค่ะว่างานนี้เนี่ยเริ่มต้นนะคะ สตาร์ทก็อยู่ประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทต่อปีนะคะ ตีเป็นเงินไทยนะคะ แล้วก็มีสวัสดิการค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลฟรีอะไรต่างๆค่ะ นอกจากนี้สวัสดิการนั้นก็ยังดูแลไปถึงครอบครัวอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะนี่เลยค่ะนำมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสาวไทยบ้านเราค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งน่าชื่นชมในความสามารถมากๆเลยค่ะ เรื่องราวสนุกๆในคลิปยังมีอีกมากนะคะ ใครอยากที่จะฟังเรื่องอื่นๆนะคะ หรือหรือเรื่องราวเต็มๆนะคะ ของคุณแหม่มเนี่ยไปติดตามกันได้นะคะ ในช่อง มอสซาร่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้เลยค่ะ เราทิ้งลิงก์เอาไว้นะคะ ในรายละเอียดที่คลิปค่ะ